Local Local EP นี้เราจะพาลัดฟ้าข้ามทวีปมาทำความรู้จักกับเมนูยอดนิยม อย่างขาหมูเยอรมัน
Deutsche Schweinshaxe.
แค่ชื่อก็บอกแล้วนะครับ เมนูนี้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมนี เพราะย้อนกลับไปตั้งแต่อดีตเนี่ย คนเยอรมันนิยมทานเนื้อหมูอย่างมาก เช่นการเอาไปทำเป็นไส้กรอกเป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าเราไปที่เยอรมันเนี่ย เราจะหาทานไส้กรอกได้ตั้งแต่สตรีทฟู้ดยันจนไปถึงร้านอาหารหรูๆ ส่วนขาหมูเยอรมันเนี่ยจะหาทานได้ในร้านอาหารที่มีชื่อเสียงเท่านั้นนะครับ เพราะเป็นเมนูหลักของร้าน โดยคนเยอรมันจะสั่งขาหมูหนึ่งขามาทานสำหรับหนึ่งคน พร้อมจิบเบียร์เย็นๆสักแก้ว ซึ่งเจ้าเมนูสุดฮิตเนี่ยนะครับ มีชื่อเรียกเป็นภาษาเยอรมันว่า
Schweinshaxe.
หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า German Pork Hocks เป็นเมนูอาหารขึ้นชื่ออันดับต้นๆเลยนะครับ ที่ใครที่มีโอกาสไปเยอรมันเนี่ยก็ต้องได้ลิ้มลอง แต่ขาหมูเยอรมันแบบ original เนี่ยเขามีส่วนประกอบดังนี้ครับ
Frische Schweinshaxe, Zwiebel, schwarzer Pfeffer, Lorbeerblatt, Nelken, Wacholderbeere, Salz, Brühe oder gesüßtes Bier, eingelegtes Gemüse.
พร้อมใส่เครื่องลงไปต้ม ผึ่งแดดให้แห้ง ก่อนนำเข้าไปอบราดด้วยเบียร์เยอรมัน มันจะทำให้หนังกรอบฟูขึ้น กินกับมันฝรั่งบด มันย่าง หอมใหญ่ สับปะรด พริกหยวก ผักกะหล่ำดอง โอ้ อร่อยอย่าบอกใคร แต่เจ้าขาหมูเยอรมันที่เดินทางมาถึงเมืองไทยตามร้านอาหารต่างๆที่เราเห็นเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นตามโรงเบียร์ใดๆก็ตาม ก็ได้มีการดัดแปลงสูตรนะครับ เพื่อให้เข้าถึงความชอบของคนในพื้นที่นั้นๆ อย่างที่เห็นในไทยนะครับ บางที่ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วย เบียร์เป็นส่วนประกอบหนึ่งของขาหมูอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ แล้วเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมการกินขาหมูเยอรมันเนี่ย เราถึงอยากกระดกเบียร์เยอรมันตามเข้าไปด้วย เชื่อเถอะครับว่ามันไม่ใช่อุปทานแน่นอน เพราะสาเหตุเมื่อเราทานขาหมูเยอรมันนะครับ อยากกระดกเบียร์ตาม พร้อมออกเสียงอา นั่นก็เป็นเพราะว่าขาหมูเยอรมันที่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำเกรวี่ตามแบบฉบับเยอรมันนะครับ มันให้รสชาติเค็ม ละมุน หรือเรียกอีกอย่างว่าอูมามิ แต่เมื่อเราทานเข้าไปนานๆนะครับ เจ้าความมันของหนังกรอบ ไขมัน และน้ำเกรวี่จะทำให้ลิ้นเราชา คือมันเลี่ยนล่ะครับ ดังนั้นการมีเครื่องดื่มที่ซ่าอย่างเบียร์เนี่ยครับ จะช่วยไปชะล้างคราบไขมัน และเคลียร์รสชาติที่ค้างในปากได้เป็นอย่างดีนั่นเอง แล้วฉายาของประเทศเยอรมันนะครับ ฉายาว่าเมืองเบียร์ ภาพพจน์ของคนเยอรมนีคือดินแดนแห่งเบียร์ ไส้กรอก ขาหมู และผักดอง แต่จริงๆ แล้วคนเยอรมันนะครับ ก็ไม่ได้ทานอาหารประเภทนี้ทุกวัน ก็เหมือนคนไทยไม่ได้กินผัดไทย ไม่ได้กินต้มยำกุ้งทุกวัน แต่มีข้อยกเว้นอย่างหนึ่งครับ คือเบียร์ คือคนเยอรมันเนี่ยเขาดื่มเบียร์กันแทบทุกมื้อทุกวัน แม้กระทั่งตอนเช้า บางที่ทำงานอนุญาตให้ดื่มเบียร์ได้ ก็จะเห็นเขานั่งจิบเบียร์ไปทำงานไป และที่นี่เบียร์บางยี่ห้อ ยังถูกกว่าน้ำแร่หรือน้ำอัดลมเสียอีกนะครับ หลาย ๆ เมืองในเยอรมนีนะครับจะมีโรงเบียร์เป็นของตัวเอง รสชาติของเบียร์ในแต่ละเมืองก็จะมีความแตกต่างกันไป ตามวัตถุดิบภูมิภาค และอุณหภูมิ โรงเบียร์ที่นี่นะครับจึงเป็นเหมือนสถานที่แลกเปลี่ยนภูมิปัญญามากกว่าเป็นสถานที่อาโคจร และอีกหนึ่งวัฒนธรรมนะครับ เวลาดื่มเบียร์กับคนที่เยอรมันเนี่ยก็อย่าเผลอแอบจิบเบียร์ก่อนเพื่อนนะครับ ต้องพูดว่า
Prost!
พร้อมจ้องตากันก่อนเป็นมารยาทนะครับ และไอการชนแก้วไขว้มือไปไขว้มือมาเนี่ยเขาไม่ทำกันนะครับมันเสียมารยาทมากๆ และถ้าอยากเรียนรู้วัฒนธรรมเบียร์ของเยอรมันเนี่ยก็แนะนำเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากให้ไป Oktoberfest นะครับ เทศกาลงานเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่างที่เห็นนะครับ นอกจากวัฒนธรรมการกินดื่มที่มีมาอย่างยาวนานของชาวเยอรมนี จะสะท้อนการเป็นอนุรักษ์นิยม และชาตินิยมที่แข็งแรงของพวกเขา ก็ทำให้ประเทศเยอรมันกลายเป็นประเทศแถวหน้าของยุโรปและของโลก ทั้งเรื่องการท่องเที่ยว การศึกษา การแพทย์ ที่ดึงดูดคนจากหลาย ๆ ประเทศ รวมถึงในไทยเอง ให้ลองไปเที่ยว เรียนรู้ หรือใช้ชีวิตที่นั่น แม้ภาษีจะแพงแสนแพงก็ตาม แต่สิ่งที่รัฐเขาตอบแทนมากับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนวัฒนธรรมการกินอย่างเบียร์เนี่ยและสวัสดิการอื่น ๆ ที่ดีอย่างมากนะครับแหม่ น่าอิจฉาเสียจริง ๆ